ท่านประโยคาวจรทั้งหลาย สำหรับวันนี้ ผมก็จะขอนำเอาเรื่องโกรธ ที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงโต้กับพราหมณ์ เอามาให้ท่านได้สดับเพื่อเป็นการศึกษา วาทะของพระพุทธเจ้าจำเอาไว้ดีนะครับ แล้วก็นำไปประพฤติปฏิบัติด้วยอย่าจำแบบนกแก้วนกขุนทอง เป็นกล่าวว่าตามพระบาลีว่าสมัยหนึ่งพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงประทับอยู่ในพระเวฬุวันมหาวิหาร องค์สมเด็จพระวิชิตมารทรงปรารภอสุรินทภารทวาชพราหมณ์ คนนี้เป็นนักโกรธพระพุทธเจ้าทั้งนั้น ได้สดับมาว่าได้ยินว่าพราหมณ์ ที่ว่าภารทวาชโคต ออกจากเรือน บวชเป็นบรรพชิต ในสำนักของพระสมณะโคดมโกรธจัดขัดใจ นี่พวกนี้เนี่ยเป็นพวกเห็นแก่ลาภ เพราะว่าในสมัยที่ตัวตั้งสำนักอยู่องค์สมเด็จพระบรมครูยังไม่ปรากฏ ก็ยังไม่มีใครเขานับถือองค์สมเด็จพระบรมสุคต ลาภสักการะมันก็เกิดขึ้นกับเขา พอองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงประกาศพระศาสนา บรรดาประชาชนเห็นว่าดีกว่าตน เข้ามานอบน้อมองค์สมเด็จพระทศพลพวกนี้ก็ขาดลาภ เมื่อขาดลาภก็โกรธพระพุทธเจ้าหาว่าทำลายลาภสักการะของตน ได้เรื่องกล่าวว่าลาภสักการะนี่มันเป็นเครื่องฆ่าคนชั่ว คนที่หลงเย็นลาภสักการะเป็นคนชั่วไม่ใช่คนดี เพราะจะรวยเท่าไรก็ตามทีเวลาตายแล้วเอาไปไม่ได้สักราย เป็นอนุว่าเมื่อคณะพราหมณ์พวกนี้ตั้งสำนักใหญ่ เป็นที่เคารพนับถือของคนเมื่อองค์สมเด็จพระทศพลประกาศพระศาสนา เขาก็วีโต้อย่างหนักเพราะว่าทำคำสั่งสอนของพระสมณะโคดมไม่มีความหมาย แต่ต่อมาปรากฏว่าเพื่อนของตนย่องเข้าไปบวชในศาสนาขององค์สมเด็จพระจอมไตร ทำให้คำโฆษณาที่กล่าวไว้ไร้ผลคนก็จะเอ็นเอียง จึงได้โกรธพระพุทธเจ้าหาว่าทำลายลาภสักการะทำลายศักดิ์ศรีของตนอันนี้ขอบรรดาท่านทั้งหลายจงจำไว้ว่าจริยาแบบนี้มันเป็นจริยาที่ไม่ดี คนที่มีความโลภในลาภสักการะเมื่อลาภสักการะต้องสลายไปและเสื่อมไปน้อยไป อารมณ์แห่งความชั่วคือความโกรธมันก็จะเกิดขึ้นมาได้โดยไม่มีเหตุไม่มีผล เพราะอะไรเพราะคนประเภทนี้เขาเรียกว่าทุรชนคือคนชั่ว เพราะชั่วจึงติดในลาภ ตามพระบาลีที่กล่าวว่า เมื่อเขาโกรธจัด จึงเข้าไปหาองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าถึงที่ประทับ เข้าไปหาแล้วก็นั่งด่าตามอัธยาศัย ท่านบอกว่าการบริพาทด่าว่าองค์สมเด็จพระจอมไตรด่าด้วยวาจาหยาบคายมาก ไม่ใช่วาจาของสัตบุรุษคือผู้รู้คือคนดี ต่อมาตามพระบาลีท่านกล่าวว่าอสุรินทกะภาระทวาชพราม กล่าวอย่างนี้แล้วองค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วได้ทรงนิ่งเสีย จำไว้ให้ดีนะ ถ้าคนเลวเขาพูดอะไรมาแล้วก็มันไม่เป็นธรรมไม่ตรงกับธรรมวินัย ท่านทั้งหลายก็จะไปต่อล้อต่อเถียงกับเขา อย่าเอาเลวเข้าไปชนกับความเลว ถ้าเขาจะเลวก็ปล่อยให้เขาเลวไปแต่ผู้เดียว อย่าความเลวของเขาที่เขาให้มาให้เราแล้วก็เรารับ ถ้าเราโกรธแสดงว่าเราก็รับเลว เขาด่ามาเขาเลวคนด่าคนเป็นคนเลว ถ้าเราด่าตอบเราก็เลวกว่าเขาหน่อย จำได้ไหมเรื่องที่ผ่านมาแล้ว ยับยั้งดูตามอย่างขององค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วถ้าสิ่งใดไม่เป็นที่พอใจไม่เป็นไปตามพระธรรมวินัยก็นิ่งเสียก็แล้วกัน การนิ่งถือว่าเป็นผู้ชนะคือเราไม่ยอมเลวด้วย เรียกว่าไม่กางกระเป๋ารับความเลวที่เขาเลวแล้วแล้วส่งมาให้เรา ลำดับนั้นท่านกล่าวว่าอสุรินทกะพา พระทวาชพราม ได้กล่าวแก่พระผู้มีพระภาคเจ้าว่าพระสมณะ นี่เราชนะท่านแล้ว พระสมณะ รู้หรือเปล่าว่าเราชนะท่านแล้ว ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะเขาเห็นว่าองค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วทรงนิ่งไม่ตอบกับเขา สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจึงได้มีพระพุทธฎีกาตรัสว่า รามณะดูก่อนพราหมณ์ ขึ้นชื่อว่าคนพาล กล่าววาจาหยาบด้วยวาจากล่าวคำหยาบด้วยวาจา ย่อมสำคัญว่าชนะ แต่ว่าการอดกลั้นได้เป็นความชนะของบัณฑิตผู้รู้แจ้งอยู่ ผู้ใดโกรธตอบบุคคลผู้โกรธแล้ว ผู้นั้นเป็นผู้ลามกกว่าบุคคลผู้โกรธแล้ว เพราะการโกรธตอบนั้น บุคคลไม่โกรธตอบบุคคลผู้โกรธแล้ว ย่อมชื่อว่าชนะสงครามเอาบุคคลชนะได้โดยยาก ผู้ใดรู้อยู่ว่าผู้อื่นโกรธแล้ว เป็นผู้มีสติสงบได้อยู่ ผู้นั้นชื่อว่าย่อมประพฤติประโยชน์แก่ทั้งสองฝ่าย คือแก่ตนและแก่ผู้อื่น เมื่อผู้นั้นรักษาประโยชน์อยู่ทั้งสองฝ่าย คือของตนและของผู้อื่น ชนทั้งหลาย ผู้ไม่ฉลาดในธรรมย่อมสำคัญบุคคลนั้นว่าเป็นคนเขลาดังนี้ พระพุทธภาษิตนี้ยังพอนึกออกไหม พระพุทธเจ้าท่านกล่าวว่าคนพาลกล่าวคำหยาบด้วยวาจา ย่อมสำคัญว่าเป็นผู้ชนะ แต่การอดกลั้นได้เป็นผู้ชนะของบัณฑิตผู้รู้แจ้งอยู่ นี่หมายความว่าถ้าเราอดกลั้นไม่ได้ นี่หมายถึงว่าบางทีเนี่ยเราอาจจะไม่ใช่ไม่โกรธโกรธเหมือนกัน โกรธแต่ว่าไม่โต้ตอบ ใช้ขันติ รู้เบกขาธรรม อดกลั้นยันเข้าไว้ไม่ด่าตอบไม่โกรธตอบ พระพุทธเจ้าบอกว่าเป็นความชนะของบัณฑิตคือผู้รู้ บุคคลที่รู้น่ะรู้อะไรก็รู้ว่าไอ้การโกรธกันเนี่ยหรือการด่าเขาการนินทาเขาการว่าร้ายเขาการเสียดสีเขามันเป็นความเลว ฉะนั้นท่านผู้รู้ว่าจริยาใดเป็นความเลวท่านก็ไม่เอาเลวเข้ามาใส่ใจ ใครโยนเลวมาให้ท่านไม่รับ นะ พระพุทธเจ้ากล่าวว่าผู้นั้นเป็นผู้ชนะความเลวคือความโกรธ จำไว้ให้ดีนะครับ ฟังแล้วก็ไปปฏิบัตินี่ถ้อยคำขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าฟังให้ดีเพราะเป็นประโยชน์ทุกถ้อยคำท่านกล่าวต่อว่าผู้ใดโกรธต่อบุคคลที่โกรธแล้วผู้นั้นชื่อว่าเป็นผู้ลามกกว่าบุคคลผู้โกรธแล้ว นี่ความจริงโดนพระพุทธเจ้าด่าเขาอย่างหนัก นี่เราก็จะมาดูว่าทำไมพระพุทธเจ้ากล่าวว่าอย่างนั้น คนที่เขาโกรธแล้วแสดงว่าเขาลามกมากอยู่แล้ว นี่ถ้าเราไปโกรธตอบเข้าท่านบอกว่าเป็นลามกมากกว่าคนที่โกรธแล้วเพราะอะไร ว่าตัวนี่ดียังมีสติสัมปชัญญะสมบูรณ์ยังทรงความดีอยู่ เมื่อบุคคลที่เขาโกรธเข้ามาก็ไปโกรธตอบเขาอีกก็กลายว่าเป็นผู้ทำลายสติสัมปชัญญะเดิมความดีเดิมให้สลายไป เป็นนั้นว่าพระองค์สมเด็จพระจอมไตรกล่าวอย่างนั้น เป็นการแสดงให้พราหมณ์รู้ ว่าการที่พระองค์ไม่โกรธตอบนั้นพระองค์เป็นผู้ชนะและก็ทรงความดีไว้ได้ แต่พราหมณ์ที่ทรงความดีไม่ไหว ในเมื่อเขาไม่ตอบก็หาว่าเราชนะท่านแล้ว ในข้อต่อไปท่านกล่าวว่า เพราะการโกรธตอบนั้น บุคคลไม่โกรธตอบ บุคคลผู้โกรธแล้วย่อมชื่อว่าชนะสงครามอันบุคคลชนะได้ยาก คือสงครามที่ใช้ด้วยกำลังยุทธคือกำลัง อาจชนะกันง่ายใครมีกำลังมากกว่ามีสรรพาวุธมากกว่า มียุทธวิธีในการรบ หรือว่ากลยุทธ์ในการรบดีกว่าอาจจะชนะแต่การชนะกำลังใจที่ไม่ทำกำลังใจให้ชั่วนี่มันชนะยาก เพราะข้าศึกที่ยกทัพมาเป็นตัวบุคคลเราเห็นแต่อารมณ์ที่มันเกิดขึ้นกับใจนี่ถ้าเราไม่มีสติจริงๆเรามองไม่เห็น นี่การชนะแบบนี้จึงชื่อว่าเป็นการชนะอย่างยอดเยี่ยมที่คนอื่นชนะได้ยาก ในต่อไปท่านกล่าวว่าผู้ใดรู้ว่าผู้อื่นโกรธแล้ว เป็นผู้มีสติสงบอยู่ได้ ผู้นั้นชื่อว่าย่อมประพฤติประโยชน์ แก่ทั้งสองฝ่าย คือทั้งตนและผู้อื่น นี่หมายความว่าถ้าเรานิ่งเสียได้แล้วก็ยังรักษาประโยชน์ทั้งสองฝ่ายคือฝ่ายเราไม่เสียเลย แต่ฝ่ายที่เขาโกรธมาแล้วถ้าเขาด่าคนเดียว เขาคิดว่าเราแพ้เขาก็เลิกไปใจเขาก็สบาย ให้เกิดความสุขด้วยกันทั้งสองฝ่ายแต่เขาสบายน้อยกว่าเรานิดหนึ่ง และท่านกล่าวถึงว่าเมื่อผู้นั้นรักษาประโยชน์ทั้งสองฝ่าย คือทั้งของตนและของผู้อื่น ชนทั้งหลายที่ไม่ฉลาดในธรรม ย่อมมีความสำคัญว่าบุคคลนั้นเป็นคนเขลา ในการที่เราถูกด่าเนี่ยแล้วเราไม่ด่าตอบ แต่ว่าคนที่ไม่มีความฉลาดในธรรม เขาก็คิดว่าเราเนี่ย เป็นคนโง่ทำไมไม่ด่าตอบเขา เป็นอันว่าวันนี้จำให้ดีนะ ว่าเพราะพราหมณ์ที่เขาโกรธก็เพราะเขาขาดลาภสักการะ แต่ว่าพระพุทธเจ้าทรงกล่าวว่าถ้าเขาโกรธมาแล้วเราไม่โกรธตอบท่านเป็นผู้ชนะ ชนะตรงไหนใจเราสบาย จะลืมว่ากิเลสสามตัวโลภะความโลภโทสะความโกรธโมหะความหลง โทสะความโกรธนี่เป็นไฟที่เผาผลาญร้ายแรงมาก หากว่าท่านนั้นหลายตั้งใจจะชนะความโกรธให้ได้ก็จงใช้พรหมวิหารสี่นั่นง่ายดี หรือว่าจะชอบกสิณก็ใช้กสิณสี่อย่าง ทำให้เกิดเป็นฌานควบกับวิปัสสนาญาณคือสกายทิฏฐิ มาคิดว่าถ้อยคำที่เขาด่านี่ด่าแล้วถ้อยคำทั้งหลายเหล่านั้นมันไปกองอยู่ที่ไหน ถ้าเราจะมองไปก็ไม่เห็นว่ามันกองที่ไหนสักนิด แล้วก็มานั่งคิดหาความจริงว่าความด่าไม่มีประโยชน์ ถ้าเราเป็นคนเขาด่าว่าเราเป็นสัตว์เราก็ไปส่องกระจกดู เราเห็นหน้าตาเราเป็นคนตามเดิมก็อย่าไปโกรธเขาสงสารเขาเสียดีกว่า ไม่น่าเลยหูตาเขาไม่ดีเห็นคนแท้เป็นสัตว์ไปได้น่าเสียดายที่เกิดมาเป็นมนุษย์เพราะพระพุทธศาสนา ถ้าเราทำความดีเขาหาว่าเราทำความเลวก็ต้องมีจิตเมตตา ว่าไม่น่าเลยที่เขาเกิดมาเป็นคนก็ไม่ควรจะกลับลงอเวจีมหานรกใหม่ เพราะกำลังใจของบุคคลพวกเราร้อนเพราะด้วยอารมณ์อิจฉาริษยา และคิดอาฆาตมาตร้าย นี่เป็นอันว่าพวกเรารักษากำลังใจระงับความโกรธด้วยพรหมวิหารสี่กับกสิณสี่ กับสกายทิฏฐิเท่านี้พอ ถือคาถาไว้บทหนึ่งว่าช่างมันให้ว่าอย่างไงก็ช่างมัน เขาจะด่าก็ช่างเขาจะว่าก็ช่างเขาจะนินทาก็ช่าง ช่างของเขาปล่อยให้เขารับไปแต่ผู้เดียว เป็นกล่าวว่าเมื่อองค์สมเด็จพระจอมไตรตรัสอย่างนี้แล้ว อสุรินทกะ ภาระทวาชพราหมณ์ ได้กราบทูลองค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วว่าข้าแต่พระสมณโคดมผู้เจริญ ที่แรกเขามาด่านะตอนนี้ดีแล้ว ภาสิทธิ์ของพระองค์แจ่มแจ้งมาก ข้าแต่พระโคดมผู้เจริญ ข้าพเจ้าชอบใจภาสิทธิ์ของท่านท่านทรงแสดงธรรมภาสิทธิ์โดยปริยายอเนกประการ เปรียบเหมือนกับบุคคลที่หงายของที่คว่ำเปิดของที่ปิดบอกทางแก่บุคคลผู้หลงทางนี่ก็เขาก็เป็นคนดีจริงๆเหมือนกัน ยอมรับ หรือว่าส่องประทีป ในที่มืดที่มีแสงสว่าง แก่คนที่มีจักษุย่อมเห็นได้ฉะนั้น ข้าพเจ้านี้ขอถึงพระพุทธเจ้าคือพระพุทธสมณโคดมผู้เจริญ และพระธรรมและพระอริยสงฆ์ทั้งหลายเป็นสรณะเป็นที่พึ่งของข้าพเจ้า ขอข้าพเจ้าได้บรรพชาอุปสมบทในสำนักของท่านเถิดเจ้าค่ะ สมเด็จพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ทรงประทานการอุปสมบทบรรพชาให้ ท่านก็ปฏิบัติมีความภาคเพียร บทเรียนแล้วไม่ช้าท่านก็หลีกไปอยู่ในป่าแต่ผู้เดียวไม่ประมาท มีความเพียรมีตนส่งไปอยู่ คำว่ามีตนส่งไปอยู่ก็หมายความเจริญสกายทิฏฐิไม่สนใจกับตนเอง ไม่สนใจกับคนอื่นและไม่สนใจกับสิ่งใดทั้งหมด ไม่นานนักท่านก็ได้บรรลุอรหัตผลเป็นพระอริยบุคคลสูงสุดในพระพุทธศาสนา อาราเพื่อนบรรดาอุบาสกอุบาสิกาและภิกษุสมณเณรทั้งหลาย การเวลาที่จะพูดไปก็หมดแล้วต่อจากนี้ไปขอสาวกขององค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้ว จงประคับประคองกำลังใจของท่านให้อยู่ในสมาธิและวิปัสสนาญาณตามเวลาที่ให้ท่านเห็นว่าสมควรสวัสดี